สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกับดร.วัลลภนะคะ เป็นประจำทุกวันอังคารและวันพุธค่ะ ทางช่อง I-News Channel ฟลุกสาวิตรีสารวัตรดำเนินรายการและกูรูประจำรายการของเราค่ะ อาจารย์ดร.วัลลภปิยมโนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเหงาแล้วนี่
ผมเหงา
เมื่อวานมีคนบ่นทางทีวีว่าเหงา แล้วมีคนโทรเข้ามาวันนี้บ่นอีกค่ะ บ่นอีกสิ
เหงาเหงาเหงาโทรมาคุยหน่อย
วันนี้ค่ะ อาจารย์
ที่02
ค่ะ 029349258 ถึง 9 นะคะ วันนี้อาจารย์ตั้งประเด็นไว้ว่า คุณเคยมีอาการซึมเศร้าบ้างหรือเปล่า ซึมเศร้ามันต้องเป็นยังไงอะคะอาจารย์
ซึมเศร้าโอ้โห
แค่เหงาเหงาอย่างนี้ได้ไหมคะ
สาเหตุซึมเศร้า เหงามากๆก็ซึมเศร้า
อ๋อ
ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า blue blue มันจะแปลว่าเหว lonely นะจะโดดเดี่ยว นะฮะ depressed ก็ซึมเศร้าแหละแล้วก็ alone โดดเดี่ยว เหล่านี้มันจะรวมๆหมด สุดท้ายก็แปลว่า ซึมเศร้า
นอยได้ไหมคะ
ฮะ
รู้สึกนอยๆอย่างนี้จะเศร้าได้ไหมคะ จะซึมเศร้าได้ไหมคะ
แหมใช้วัยรุ่นหน่อยๆ
นอยเซ็งเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละเซ็งเอยเบื่อเอยเพราะเซ็งเป็ดเนี่ยยิ่งซึมเศร้าใหญ่นะฮะ
ค่ะ
เราแต่มันมีร้อยกว่าสาเหตุพอๆกับ นอนไม่หลับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งเมื่อวานบอกไปแล้วเพราะนั้นเมื่อครู่นี้ที่พวกพูดกันดีแล้วที่เรียกว่าอาการ คือมีตั้งแต่อาการซึมเศร้ามีโรคซึมเศร้าแบบอ่อนโรคซึมเศร้าแบบ หนัก
ค่ะ
ถ้าโรคซึมเศร้าแบบ อาการที่ส่วนใหญ่คนเคยเป็นเนี่ย แค่วันใดวันหนึ่งเราสิ้นหวัง นะฮะเรา หดหู่
ค่ะ
นะฮะ เราสูญเสียคนที่เรารักที่สุดไป
ค่ะ
นะเช่นแม่พ่อนะฮะจากไป นะแต่เราจะดีใจมากถ้าคู่ของเรา
จากไป อันนั้นอาจจะไม่ได้รักกันแล้วอาจจะไม่ซึมเศร้าก็ได้อาจารย์เขาคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจะรู้ตัวไหมคะว่าตัวเองเป็น้
ไม่รู นะ เมื่อวานนี้เจ้าคนที่โทรมาชื่อแอนนะฮะ ยังไงโทรมาด่วนๆเลยนะ
โทรมาต่อ
ก็ไม่รู้ตัว10 กว่าปี
เมื่อวานนี้รับสายจนจะปิดรายการแล้วนะคะ
ฮะเปล่าครึ่งหลังเลยอ่ะ
หนูแอบดูอยู่ ก็ครึ่งหลังไงหนูดูอยู่
นะก็เธอก็ไม่รู้ตัว
ค่ะ
และตอนนี้เธอเองก็จะยังไม่รู้ตัวอยู่ เพราะเมื่อวานบอกว่ากินยาสแน็คไม่ได้แก้ซึมเศร้าแต่แก้ความเครียด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะและช่วยให้นอนหลับได้นะครับ ซึมเศร้าต้องมีอีกตัวหนึ่งพูดง่ายว่าเป็นพวกประเภทว่า antidepressant
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้พึ่งยาอย่างเดียวมันจะดีเหรอคะ
ก็ตอนนี้มันหนักอยู่ตรงนี้ที่เมื่อคืนนี้ต้องมา เรียบร้อยมาจากโรงพยาบาล นะฮะเกือบซึมเศร้าเหมือนกัน โอ้โหไม่อยากเชื่อเลยรถติดขนาดนี้
วันนี้รถติดมาก
ที่จะขึ้น เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ทุกที่เลย เห็นคนบ่นใน
อ้าว
Facebook เยอะมาก แต่แถวบางกะปิเนี่ยก็รถติด
เฉพาะครึ่งชั่วโมงกว่าตอนที่จะไปจากเอกมัยมานะฮะ จะไปขึ้นไอ้ทางด่วนเนี่ย
ค่ะ
40 นาทีได้มั้ง
อืม
ผมกลับมาที่นี่โอ้สบายโก ดีว่ามาออกมาก่อนมันก็ยิ่งหนักนะฮะไม่ขับเคลื่อนเลยเพราะนั้นอยู่เฉยๆก็ซึมเศร้า
อืม
นะฮะ ดีใจเกินไปที่ว่าแมนเนียเนี่ยตื่นเต้นเกินไปสุดท้ายหมดเรี่ยวหมดแรงก็ซึมเศร้า
นะคะ
กินยามากไปที่กระตุ้นอารมณ์นะฮะพอยาหมดก็ซึมเศร้า
ค่ะ
กินเหล้ามากไปทำให้หัวใจเต้นแรงมีอารมณ์คึกคักพอหมดฤทธิ์เหล้าก็ซึมเศร้า นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แปลว่าเป็นอาการ ถ้าซึมเศร้าอ่อนๆ ก็เรียกว่าเป็นพวก minor depressive นะฮะ
ค่ะ
ซึมเศร้าจะมีคู่กับถ้าเราไปหาจิตแพทย์นะฮะจะมีคำว่า depressive with anxiety อย่างที่เมื่อคืนเนี่ยคุณแอนเนี่ย มีตั้งแต่ซึมเศร้าและวิตกกังวล
ค่ะ
หรือวิตกกังวลมากเกินไป นะฮะเครียดมากไปก็
ซึมเศร้า
ซึมเศร้าก็ anxiety with depression นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าซึมเศร้าที่จิตแพทย์มักจะ วินิจฉัยคือเกิดจากสารเคมีปกติในสมอง นะฮะบางคนก็บอกว่าปกติในเลือด
อืม
นะเลือดทั้งตัวนะ ก็เรียกว่าเป็น major depressive disorder ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
โรคนั้นว่า disorder มากกว่าเป็น illness นะฮะ เพราะฉะนั้นย่อเรียกคำย่อๆว่า MDD
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมที่ไปหาแพทย์แล้วเขาเขียนสั้นๆว่า MDD ก็แปลว่าถูกวินิจฉัยเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
นะฮะมาจากคำว่า major depressive disorder
ค่ะ
ก็อย่าไปคิดมากว่าแม้อยู่ๆมา ตราบาปเราเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
เพราะในวงการแพทย์เขาต้องเขียนไว้เพื่อไปแพทย์คนอื่นอาจเขาจะรู้ว่าอ๋อต้องระวัง
มีอาการแบบนี้ด้วย
นะฮะใช่แบบไม่ต
เพ้ราะว่า
อง ระวังว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้านะ
อ๋อจะ
หรือ
เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาใช่ไหมคะ
อย่าใช้ยาตัวนี้ ครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เจตนาว่าจะตราบาป
ค่ะ
นะฮะเพียงแต่วงการแพทย์มักจะต้อง มีวินิจฉัยไว้เพื่อให้
อย่าง
หมอคนอื่นได้รับรู้ไว้ก่อนเช่นเป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ย
ค่ะ อย่างนี้ไปหาหมอทั่วๆไปไม่ใช่หมอทางด้าน ประสาทวิทยาหรือว่าทางด้านจิตวิทยาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
จะรู้ไหมคะว่า เป็นโรคซึมเศร้า อย่างหมอทั่วไปหูตาคอจมูก
ส่วนใหญ่ แพทย์จะต้องเรียนรู้ตรงนี้
ค่ะ
คือนักศึกษาปี3ปี4เนี่ยต้องเรียนทฤษฎีแล้วต้อง ปี4ปี5เนี่ยนะฮะก็ต้องมาเรียนจิตเวชแหละอย่างน้อยก็ต้อง สมัยที่ผมสอนอยู่โรงพยาบาลรามา ก็ต้อง6 อาทิตย์นะ ฮะแล้วถ้าเป็น intern นะฮะ จะต้องมาอยู่ที่นี่อย่างต่ำ3 เดือน นะฮะคือต้องย้าย ไปอยู่ที่ไหนที่ไหนนะฮะถ้าเป็นเรียกว่าเป็นresident แปลว่าอะไร เป็นคนที่กำลังจะเรียน จบเฉพาะทางเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อยู่3 เดือน intern อยู่แค่เดือนหนึ่ง
เรียนเรื่องนี้
ครับอยู่ไม่ใช่อยู่ที่แผนกคือแผนกนี้ 3 เดือนฮะแผนกหัวใจ 3 เดือนอย่างเงี้ยนะ
แสดงว่า อยู่ที่แผนกนี้จะต้องไปทุกคน ก็สังเกตจากอาการทั่วไปเหรอคะอย่างแบบ
ก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเขาวินิจฉัยอย่างไรมีโรคอะไรบ้างในด้านจิตเวช
ค่ะ
ถ้าไปอยู่ประสาทวิทยาหรือ neurology นะฮะ ก็จะต้องเรียนรู้ว่าไอ้สมองมีปัญหาเรื่องอัลไซเมอร์ปาร์กินสันนะฮะไอ้สมองฝ่ออะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
สมองถดถอยเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง พอรู้คร่าวๆนะฮะเรียกว่าเป็น อย่าง general med เนี่ยคือหมอที่ใช้ยาเนี่ยก็ต้องเรียนรู้อยู่เนี่ยแผนกทั่วไปนะแต่ถ้าจะเรียนเป็นจิตแพทย์เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเรียน3 ปี นะ3 ปีคือ2 ปี อาจารย์ปีอยู่ที่รามาสมมตินะแล้วก็ไปอยู่ที่ศรีธัญญาสัก6 เดือนหรือ3 เดือนหรือ สมเด็จแล้วก็อาจจะไปอยู่ที่นิวโรแผนกประสาทวิทยานะฮะแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นในวงการจิตแพทย์ จะวินิจฉัยว่าโรคซึมเศร้าเกิดจากสาเหตุคือสารเคมีปกติในสมองหรือในเลือด
ค่ะ
คือไม่สนใจเรื่องพฤติกรรม นะฮะเพราะ ในวงการแพทย์เขาก็เรียนรู้อย่างหนึ่งคือทดสอบ ในห้อง หรือว่าห้องทดลองห้องแลบ
ค่ะ
นะฮะอะไรที่มันเป็นรูปธรรมชัดเจนก็คือไอสารเคมีก็จะพบตรงนี้ว่ามีสารเคมีปกติ แต่เขาไม่มีโอกาสอยู่ตั้งปี3 ปี10 ปีนะที่จะมาให้คนไข้มาอยู่ในห้องทดลองหรือห้องแลบนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรมหลายๆอย่าง ทำให้เกิดสารเคมีปกติเขาก็ไม่สนใจละเขาสนใจแต่ว่าสารเคมีปกติทำให้โรคซึมเศร้านะฮะ สารเคมีปกติที่อันหนึ่งก็คือไอสารที่ไม่หลั่งออกมาคือเซโรโทนิน
อืมใช่ไหมค่ะ
อยู่ตรงระหว่างสมอง ที่ตรงสายตาที่อยู่ระหว่างสมองส่วนอารมณ์ความรู้สึก
ค่ะ
ก็คือคนที่ไร้ความรู้สึกหรือไม่ค่อยมีอารมณ์ความรู้สึกนะฮะ อย่างเช่นเมื่อคู่นี้ที่ ยังไงเรียนคุณผู้ชมที่เป็นผู้ชายเนี่ย วันนี้เจอ3 รายคือชีวิตสมรสนะฮะแต่ คู่สุดท้ายนี้ไม่ได้คิดจะแก้ชีวิตสมรส แต่แก้เรื่องลูกสาวที่น่ารักมากเลย ตาแป๊วแป๊วฉลาดพูดจาคล่องแต่เป็นโรคกลัวไปหมด นะฮะเป็น ประสาทเลยอ่ะ คือมือไม้ตอนที่ผมเอาไข่พิษออกเนี่ยมือไม้กระตุกกระตุกกระตุกโอ้โหมันผีออกนะแล้วกระตุกตรงนี้ตรงนี้ตรงส่วนใดส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วก็นิ้วกระตุกส่วนใดส่วนหนึ่งผม จะวิเคราะห์เลย วันนี้เลยจะ พูดกับพ่อแม่ว่า เอกเส้นประสาทกระตุกตรงนี้เกิดจากเด็กผู้หญิงคนนี้ คิดมากรู้สึกตัวเองไม่ปลอดภัย และกลัวมากขัดแย้งมากจึงได้กระตุกตรงเส้นนี้นะครับ และวิเคราะห์ไปแล้วกระตุกเส้นนี้ก็คือเกิดจากความ ขัดแย้งในอารมณ์รู้สึกที่มีต่อแม่พ่อ นะก็เลยถามคุณพ่อคุณแม่ว่า มีปัญหาขัดแย้งกันเปล่า ปรากฏว่า โอ้โห9 ปีเต็มที่แต่งงานมาทะเลาะกันแทบทุกวัน นะฮะจนทั้งมันส่งผลต่อลูกทำให้เกิดกลัวคือทำให้รู้สึกว่าไม่รู้พ่อแม่อยู่ต่อได้ไหมเขาจะรู้สึก ว้าเหวไหมจะถูกทอดทิ้งไหมก็มีแนวโน้มเป็นโรคซึมเศร้าได้ นะแต่ตัวแม่เป็นโรคซึมเศร้านะ ก็ตอนนี้เอามาควบคุมไม่อยู่เลยบอกว่าจะทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วนะ คือพูดมาแล้วโอ้โหเห็นภาพชัดเลยว่าผู้ชายไทยนี่ไม่น่ารักเลย
แล้วที่มานี่คือมาเป็นครอบครัวหรือว่า
ไม่ใช่มารัก
แม่กับลูก
ลูกมาด้วยปัญหาเรื่องกลัวสุนัข
กลัวสุนัข
นะกลัวหมามากนะกลัวหมาไปมาทำให้ทำไมเอากลัวแมวด้วยเอากลัวจิ้งจกด้วยกลัวความมืดด้วยกลัวอยู่คนเดียวด้วยมากลัว พูดหน้าชั้นกลัวครูเอ๊ะ
อายุเท่าไหร่คะเด็ก
แค่13 ปี12 ปีไหม12เอ๊ะอย่างนี้คือถ้ากลัวไปหลายๆอย่างนะฮะวิตกกังวลก็แปลว่า มันจะมีวิตกกังวลว่าเป็น anxiety นะฮะ นะถ้าเป็น anxiety ก็แปลว่ามันกลัวก็ free floating คือเดี๋ยวก็กลัวนั่นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็กลัวนี่ก็หาย จะไม่ค่อยเป็นโรคจิต อยู่ๆกลัวความมืดนะฮะนิดหนึ่งหรือประมาเรื่องพูดหน้าชั้นประมาออกโทรทัศน์ประมาเรื่องไปเจอแมวเจอไอสัตว์ลายอะไรเงี้ยนะหรือกลัวอยู่ๆประมาเวลาเจอคนตัวดำๆเสียงดังอะไรเงี้ยนะ อันนี้ว่าเป็นคนที่ขี้กังวลกลัวไปหมด นะครับ แต่ถ้ากลัวสุนัขอย่างเดียวตอนที่มาบอก นะโดยที่จะมีอาการต่างกันระหว่างหรือว่าวิตกกังวลกับโรคกลัว phobia โรคกลัว phobia คือจะเจาะจงเฉพาะบางอย่างและต้องหลีกเลี่ยง
ค่ะ
คือถ้าไม่หลีกเลี่ยง จะ ไม่ใช่โรค phobia
อืม
แต่นี่ไม่หลีกเลี่ยงด้วยแล้วมากลัวหลายอย่างก็ไม่ใช่ phobia อีกนะฮะเอ๊ะแล้วก็ไม่ใช่เป็นโรควิตกกังวลจริตอีกนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นโรค panic อีกคือไม่ตื่นตระหนกแบบโอ้โหอะไรตกใจง่ายนะตื่นตระหนก
ค่ะ
ก็เลย ค้นพบมาว่าเป็น trauma ความสะเทือนนะฮะก็เลยแก้เรื่อง trauma ให้นอนอยู่แล้วก็กระตุกกระตุกกระตุกจึงจับได้ว่าเส้นประสาทที่จิตและสำนึกเนี่ย บ่งบอกหรือบอกว่าเขาเธอมีความ กังวลมากเฉพาะ กระตุก ตรงขวาเนี่ยแล้วจะตรงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยคือต้องเรียนจบ
คอ
<coughs> ด้านนี้โดยตรงอ่ะจึงจะรู้นะฮะก็เลยถามพ่อแม่ปรากฏว่าโอ้ขัดแย้งกันถ้าทนกันไม่ไหว โอ้พอแม่ให้พูดแม่พูดทีบอกว่าจะไม่ไหวแล้วผู้ชายไม่รับผิดชอบใดๆแม้แต่นิดหนึ่ง
สรุปต้องแก้แม่ก่อน
ก็เดี๋ยวก็บอกว่าจริงๆคือปัญหาทั้งหมด ที่แย่สุดคือเสื้อผ้าก็ไม่ซักเสื้อผ้าก็ทิ้งไอ้นี่ก็ทิ้งข้าวของข้าวก็ไม่ทำ ไปเต้นกอล์ฟนะกินเหล้าคุยกับเพื่อนเล่นไพ่กับเพื่อนไม่รับผิดชอบเลยลูกก็ไม่ดูแลทั้งๆก็รักลูกนะ แล้วก็ ไม่มีงานทำอีก
ค่ะ
มา เอาเงินจากภรรยา ซึ่งภรรยาบอกเลยว่าแบกภาระไม่ไหวแล้วว่าอะไรอะไรเคยทำอยู่คนเดียว ผมจะได้เคยพูดต่อแล้วว่าเนี่ยทำไม ผู้หญิงไทยเนี่ยจึงอาภัพงี้นะ เป็นตั้งแต่คนใช้ คนงาน แม่ครัว
ค่ะ
แม่บ้านเป็นโสเภณีนะฮะเป็นคนแม่ของลูก
ค่ะ
ยังไม่พอต้องแม่ของผัวอีกนะฮะเพราะผัวไม่รู้กางเกงในอยู่ไหนกางเกงไหนอะไรเช้ามามีอะไรกินบ้างอะไรเงี้ยไม่เคยทำอะไรเป็นเลยนะฮะต้องเป็นช่างซ่อมสารพัดจะต้องเป็น
อืม
นักไกล่เกลี่ยต้องเป็นครูของลูกครูของโอ้โหทุกอย่างในชีวิต
ค่ะ
คือจริงแล้วคนไม่เข้าใจว่า ไอ้คนไม่เคยแต่งงานเนี่ยอยากจะแต่งเหลือเกิน
อืม
แต่งไม่เกิน5 ปีเลยฮะจะรู้ว่าอยากออกจริง
ตอนนี้อยากออกยังคะ
ผมก็จะออกมาหลายสิบปีแล้วเอาเปล่าพูดเล่นนะเอายังไงคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องชีวิตคู่หรือเรื่องซึมเศร้านะนี่คำว่าตรวจซึมเศร้าเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ โทรเข้ามา อืม ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของชีวิตคู่เยอะมากเลยในเรื่องของซึมเศร้าเดี๋ยวฟุกย้ำเบอร์ให้นะคะคุณผู้ชมก็จดไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าโทรเข้ามาได้นะคะ
โทรเข้ามาได้ จึกจากซึมเศร้าเนี่ย
029349258 ถึง 9 นะคะหรือว่าจะส่งเป็น SMS เข้ามาก็ได้ค่ะที่หมายเลข 4123456 นะคะในช่วงนี้อาจารย์บอกว่าคนเราเนี่ยที่เป็นหมอเนี่ยสังเกตได้ว่าคุณจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าแต่ว่าช่วงหน้าค่ะแล้วเราจะรู้ตัวเองหรือเปล่าว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือคนรอบกายเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าในช่วงหน้าค่ะ